สวัสดีค่ะ ประชากรแห่งพันธสัญญา พันธสัญญานิรันดร์ จากพระเจ้านะคะ แล้วก็สวัสดี ประชากรไทยประชากรโลกทุกคนนะคะ ที่ จะได้มาฟังคลิปนี้ ในวันนี้ หรือพรุ่งนี้ หรือ วันไหนๆ วันต่อๆไปก็ตามนะคะ ขอพระเจ้าได้ อวยพรทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้สัมผัส กับความรักและความจริงที่มาจากพระเจ้านะคะ พระเจ้ารักทุกท่านมาก พระองค์ไม่ ประสงค์ให้ใครพินาศเลยแม้สักคนเดียว พระองค์ต้องการ ให้ทุกคนกลับใจ กลับมาหาพระองค์ กลับมาเป็นลูกของพระเจ้า ได้รับความรอด ได้มีชีวิตนิรันดร์ ได้หลุดพ้นจาก สิ่งล่อลวงต่างๆ ได้หลุดพ้นจากเวรกรรม หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หลุดพ้นจากการชดใช้กรรม เมฆเองก็เคยเป็นคนบาปนะคะ แต่เมฆก็ได้กลับใจ กลับมาหาพระเจ้า สารภาพกับพระเจ้า พระองค์ก็ทรงให้อภัย บาปทั้งหมดถูกล้างออกจนสิ้น กลายเป็นผู้ชอบธรรม ได้อยู่ในสวรรค์กับพระเจ้า นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน พี่น้องคริสเตียนในคลิปนี้ นี่ก็จะมาพูดถึง ความ ปลาบปลื้มใจ ในผล ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฟีลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 4 จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ก้อนเมฆ ก็ขอย้ำร่วมกับ ท่านเปาโลว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ในความปลาบปลื้มใจ ความปลาบปลื้มใจก็คือความ ชื่นชอบ ความยินดี ยินดีมาก ความชื่นบาน ความเบิกบาน ความชื่นชมยินดี นี่คือความโปรดปรานของพระเจ้า ผลแห่งความปลาบปลื้มใจนี้ คือความโปรดปรานของพระเจ้า ไม่ใช่ความโปรดปรานของเราเอง ไม่ใช่เรา มีสิ่งหนึ่ง ที่พอใจไม่พอใจ แล้วเราเอาสิ่งที่เราพอใจมาเป็นความปลาบปลื้มใจของเรา นี่ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่เราชอบใจ กับไม่ชอบใจ แล้วเราเอาสิ่งที่เราชอบใจนั้นมาเป็นความปลาบปลื้มใจของเรา ก็ไม่ใช่ ความปลาบปลื้มใจ คือ สิ่งที่พระเจ้าโปรดปราน เป็นสิ่งที่เราทำให้พระเจ้าพอพระทัย และโปรดปราน เมื่อพระเจ้าโปรดปรานเราพอพระทัย ในเรา นี่คือผลแห่งพระวิญญาณในความปลาบปลื้มใจจึงเกิดขึ้น พระเยซูเป็นผู้ที่ ทูลขอ พระบิดาพระเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ให้ส่ง ผู้ช่วย มาให้กับผู้เชื่อทุกคน พระเยซูทรงทูลขอด้วยพระองค์เอง ผู้ช่วย ที่เป็นพระวิญญาณ แห่งความจริง คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ มาช่วยเรา ไม่ใช่ช่วยอะไรก็ได้ แต่ช่วยในสิ่งที่ ทำให้เราเป็นที่พอพระทัยและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า 1 เธสะโลนิกา บทที่ 5 ข้อที่ 16 จงชื่นบานอยู่เสมอ ชื่นบาน ชื่นชมยินดี ในพระเจ้า ทุกเวลา 10 ข้อ17 นะคะ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ การอธิษฐาน เราไม่ได้อธิษฐาน เพื่อให้เราเกิด ความเชื่อขึ้น ความเชื่อเราเกิดขึ้นจากการได้ยิน และการได้ยินนี้ ไม่ใช่ได้ยินอะไรก็ได้ แต่เป็นการได้ยินพระวจนะของพระเจ้า ที่ ออกมาจาก พระโอษฐ์ของพระองค์ ที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ที่เป็นความจริงที่มีชีวิต เมื่อเรา ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า เราก็จะรู้ถึงพันธสัญญาของพระเจ้า เราเชื่อ เราจึงอธิษฐานได้ด้วยความเชื่อ แต่เราไม่ได้อธิษฐานเพื่อให้เกิดความเชื่อนะคะ ข้อที่ 18 จงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะนี่แหละ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ในพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านทั้งหลาย เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ในเมื่อเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย และพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น เป็นพระทัยของพระองค์จากพระดำริจากความคิดของพระองค์จากสติปัญญาของพระองค์ที่เหนือกว่าสมองเหนือกว่าสติปัญญาของมนุษย์ มากนะ เทียบกันไม่ได้เหนือมากนะคะ ในพระเยซูคริสต์ ในพระเยซูคริสต์ณวันนี้ ยุคนี้ พระเยซูคริสต์ไม่ได้ปรากฏตัวปรากฏกาย เป็นตัวตน อยู่กับเราบนโลกนี้แต่พระองค์ ได้ทรงทูลขอผู้ช่วยที่ดีที่สุดมาให้เรา จากพระเจ้า คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์ ก็คือ เราอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงขอบคุณ อธิษฐาน และชื่นบาน อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าโปรดปรานและพอพระทัย คือผลแห่งความปลาบปลื้มใจ ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ช่วยของเรา ที่ดีที่สุดที่พระเจ้าประทานให้ ให้เกิดผลแห่งพระวิญญาณ ไม่ใช่ให้เกิดผลของตัวเราเอง ของทางของเราเอง นะคะ ขอให้ทุกท่าน ผู้ที่ อยู่ใน พันธสัญญานิรันดร์ของพระเจ้า นะคะ จงชื่นบานจงอธิษฐาน และขอบพระคุณพระเจ้า อยู่เสมอ สม่ำเสมอ ทุกกรณี นะคะขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังค่ะเอเมนค่ะ